สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูตูนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ครูตูนจะมาสอนการบ้านวิชาภาษาไทยค่ะเด็กๆ แต่เอะอยู่ในชุดที่เท่าไหร่คะเด็กๆจำได้ไหมคะ อยู่ในชุดที่ สิบสอง นะคะเด็กๆอ่ารูปร่างหน้าตาของการบ้านวันนี้จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ อ่าให้เด็กๆเตรียมขึ้นมาเหมือนกับคุณครูตูนเลยนะคะ เด็กๆมาดูสิคะ วันนี้นะคะเขาบอกว่าให้เราเขียนตามรอยปะแล้วก็ฝึกอ่านค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรื่องที่เราจะมาเรียนกันก็คือสระค่ะ สระวันนี้ก็คือสระเอาค่ะเด็กๆอ่าเด็กๆพูดตามคุณครูตูนนะคะสระเอา อ่าเมื่อเรารู้แล้วว่าวันนี้เราจะเรียนสระเอาใช่ไหมคะเรามาอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆอ่าเรามาดูตัวแรกนะคะตัวอะไรคะกอไก่ใช่ไหมคะกอไก่ เราก็จะอ่านว่ากอเอาเกา อีกรอบค่ะกอเอาเกา ตัวที่สองนะคะตัวอะไรคะเด็กๆดอเด็กใช่ไหมคะอ่านว่าดอเอาเดา อีกรอบหนึ่งค่ะดอเอาเดา อ่าต่อไปข้อที่สามนะคะตัวอะไรคะเด็กๆบอใบไม้ใช่ไหมคะอ่านว่าบอเอาเบา อีกรอบนะคะบอเอาเบา ค่ะต่อไปข้อที่สี่ค่ะเด็กๆตัวอะไรคะ นอหนูใช่ไหมคะอ่าอ่านว่านอเอาเนา อีกรอบนะคะนอเอาเนา อ่าต่อไปมาดูข้อที่ห้ากันค่ะเด็กๆตัวอะไรคะ งองูใช่ไหมคะอ่านว่างอเอาเงา อีกรอบนะคะงอเอาเงา อ่าต่อไปมาดูข้อที่หกกันค่ะเด็กๆตัวอะไรคะ มอม้าใช่ไหมคะอ่าอ่านว่ามอเอาเมา อีกรอบนะคะมอเอาเมา อ่าต่อไปนะคะตัวอะไรคะเด็กๆยอยักษ์ใช่ไหมคะอ่ายอยักษ์อ่านว่ายอเอาเยา อีกรอบนะคะยอเอาเยา อ่าเรามาดูข้อสุดท้ายตัวอะไรคะ วอแหวนนะคะอ่าวอแหวนวอแหวนอ่านว่าวอเอาเวา อีกรอบนะคะวอเอาเวา อ่าเมื่อเด็กๆฝึกอ่านแล้วนะคะที่สำคัญเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะตัวหนังสือเนี่ยเป็นรอยอะไรคะ รอยปะใช่ไหมคะเด็กๆอ่าหลังจากนี้นะคะให้เด็กๆใช้ดินสอเขียนตามรอยปะให้สวยงามเขียนช้าๆไม่ต้องรีบนะคะเด็กๆถ้าเสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็อย่าลืมส่งรูปมาให้คุณครูตูนดูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูตูนไปก่อนนะคะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ